สวัสดีครับท่านผู้ชมเข้าใจตรงกันนะซินเจียยู่อี่ซินนี่หวดไช สวัสดีครับ <laughs> ผมก็ทำพยายามให้มันคล้ายๆนะครับเข้ากับเทศกาลตรุษจีนซึ่งพี่น้องคนไทยเชื้อสายจีนทั่วประเทศนะครับตลอดจนพี่น้องประชาชนเชื้อสายจีนซึ่งก็ไปใช้ชีวิตอยู่ในหลายๆประเทศทุกมุมโลกนะครับไปที่ไหนที่ไหนก็จะมีไชน่าทาวน์เนี่ยเขาก็ถือเป็นโอกาสสำคัญอันเป็นมงคลในรอบปีนะครับมีการเซ่นไหว้บรรพบุรุษสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆมีกิจกรรมมีการท่องเที่ยวมีความรักความผูกพันที่แสดงออกต่อกันนะครับทั้งในระดับครอบครัวในระดับองค์กรในระดับทางสังคมเอาเป็นว่าก็ขอให้พี่น้องคนไทยเชื้อสายจีนนะครับตลอดจนพี่น้องคนจีนทั่วโลกได้รับความสุขในเทศกาลนี้แล้วก็พี่น้องคนไทยทุกเชื้อสายทุกศาสนาทุกเผ่าพันธุ์แหละครับที่เราอยู่ร่วมกันก็ขอให้ร่วมกันเป็นสุขในเทศกาลอันน่าประทับใจหรืออันเป็นมงคลนี้ด้วยนะครับในส่วนของรายการเข้าใจตรงกันนะก็ยังคงทำหน้าที่เป็นเพื่อนสนทนากับท่านเหมือนเช่นเคยนะครับ ประเด็นที่เราจะต้องพูดคุยกันก่อนในวันนี้ก็ขออนุญาตหยิบเอาเรื่องที่บางทีใครนั่งดูอยู่หน้าจอก็อาจจะบอกว่านี่มันเป็นเรื่องเล็กเรื่องน้อยแต่ผมก็คิดว่าบางทีมันก็มีสีสันมันมีแง่มุมเหมือนกันนะครับที่จะชวนท่านสนทนา เรื่องแรกนะครับที่จะพูดคุยกันนะครับก็คือเรื่องที่ทางสปช.นะครับก็คือสภาปฏิรูปแห่งชาติที่คสช.เขาตั้งมาลงมือปฏิรูปกันนี่แหละครับ จะจัดกิจกรรม ประกวดเพลงหนังสั้นชิงโล่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและเงินรางวัลอีกกว่าหนึ่งล้านบาททีเดียวครับ นี่ผมให้ความร่วมมือกับทางราชการนะครับเอากิจกรรมมาประชาสัมพันธ์ให้เรียบร้อย ก็คือกรณีนี้เนี่ยนะทางคุณนายแพทย์พลเดชปิ่นประทีป แถลงข่าวนะครับบอกว่า เนื้อหาของเพลงหนังสั้นภาพวาดการ์ตูนหรือว่าประกวดความเรียงในโครงการเยาวชนร่วมสร้างอนาคตประเทศไทยเนี่ยให้มีเนื้อหาเกี่ยวกับอนาคตประเทศไทยใน ยี่สิบ ปีข้างหน้า ให้ส่งความเรียงเนี่ยนะครับมาที่ไหนล่ะตู้ปนห้าสิบห้าปนฝรัฐสภากรุงเทพหนึ่งศูนย์สามศูนย์ห้า แล้วก็สามารถสอบถามรายละเอียดการประกวดและรับใบสมัครได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ก็แล้วกันนะฮะคือเขาให้มันเป็นเว็บไซต์หรืออะไรนะฮะผมก็ไม่ได้อ่านนะเพราะว่าไม่ได้บอกให้ทีมงานเขาพิมพ์ไว้อ่านแล้วเดี๋ยวจำยาก เอาว่าศูนย์ เก้า แปด แปด สาม ศูนย์ หก สาม เจ็ด ห้า ศูนย์ สอง หก สอง หนึ่ง หก ศูนย์ เก้า เก้า รางวัลรวมแล้ว หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพัน บาทเลยทีเดียว นี่อ่านให้ครบถ้วนประชาสัมพันธ์ให้เสร็จสรรพนะครับผมเนี่ยไม่ใช่ว่าทำตัวเป็นอุปสรรคของรัฐบาลของคสช.อะไรไม่ใช่ ผมโฆษณาให้หมดแล้วครับ ขนาดพลเอกประยุทธ์ท่านโยนเปลือกกล้วยมั่งอะไรมั่งผมก็ยังโฆษณาฮะทำตลาดน้ำผมก็เอามาโฆษณาให้ ทีนี้เรื่องนี้เนี่ย พอโฆษณาไปแล้วบางทีพรรคพวกก็ถามผมนะครับว่าเฮ้ยแล้วเอง ลองให้แนวคิดเด็กหน่อยไหม ว่าอีกยี่สิบปีข้างหน้าเนี่ยนะเผื่อน้องๆลูกหลานเยาวชนเขากำลังดูรายการอยู่เนี่ยเขาก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะคุณณัฐวุฒิแล้วถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราควรจะนึกภาพไปได้ยังไงดี ว่าประเทศไทยยี่สิบปีข้างหน้าเพื่อจะได้แต่งเพลงเพื่อจะได้ทำหนังสั้นหรือว่าเขียนความเรียงแม้กระทั่งวาดภาพการ์ตูน ผมก็บอกว่าการจะดูอนาคตเนี่ยให้ดูจากปัจจุบันครับท่านที่เคารพการจะเข้าใจปัจจุบันเนี่ยให้หันไปมองดูอดีต ทีนี้ พอเรามองไปดูอดีต ของประเทศไทยไม่ต้องดูไกลครับดูตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เราก็จะเข้าใจปัจจุบัน แล้วเมื่อเข้าใจปัจจุบันเนี่ยมันพยากรณ์อนาคตได้นะครับเอาอย่างนี้ดีกว่าในมุมมองส่วนตัวผมนะฮะ ถ้าหากว่ายังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง จากที่กำลังทำกันอยู่นี่ ถ้าหากว่ากติกาของรัฐธรรมนูญ จะออกมาแบบที่กรรมาธิการยกร่างเขาให้ข่าวมาเป็นระยะ เช่น นายกไม่ต้องเป็นสสก็ได้มาจากคนนอก มาตราเจ็ดให้อำนาจศาลรัฐธรรมนูญ ฟันธงวินิจฉัย ว่าเมื่อไรที่จะต้องแก้กันตามประเพณีการปกครองในระบอบประชาธิปไตย การแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการระดับสูงปลัดกระทรวงอธิบดี ให้มีเจ็ดอรหันต์มาทำหน้าที่แทนรัฐบาลซึ่งมาจากการเลือกตั้ง มีสมัชชาคุณธรรม มาคอยโพลธนา ชี้นำสังคมว่าใครมีคุณธรรมใครไม่มีคุณธรรม ไอ้แบบนี้นะฮะแล้วก็อีกหลายๆเรื่องเนี่ยนะครับผมก็บอกว่าลูกๆหลานๆเนี่ยงานไม่ยากแล้วล่ะ ให้อธิบายไปเลยว่าอนาคตของประเทศไทยยี่สิบปีข้างหน้าก็เป็นอย่างเดียวนี้ครับ ไม่ไปไหนล่ะครับ มันจะไปได้ยังไงล่ะครับเพราะว่า เราจะเดินไปข้างหน้านี่ด้วยกรณีเดียวเท่านั้นท่านผู้ชมครับก็คือเดินไปตามหลักการของระบอบประชาธิปไตย แต่ถ้าหากว่ารัฐธรรมนูญซึ่งเป็นกติกาสูงสุดในการปกครองประเทศมันไม่ใช่เสียแล้ว และการปฏิรูปที่กำลังทำตัวให้มันเป็นรูปร่างขึ้นมาเนี่ย มันก็ผิดทิศผิดทางไปเสียแล้วเนี่ย ประเทศไทยยังอยู่เท่าเดิมเนี่ยผมก็ว่าเก่งแล้วนะครับ คือผมกลัวว่าเราจะสกรูถอยหลังยิงยาวไปถึง ห้าหกสิบ ปีด้วยซ้ำไป คือผมดีใจนะฮะที่ทางสปช.หรือว่าผู้มีอำนาจผู้เกี่ยวข้องเนี่ย ได้มีแก่ใจที่จะชวนเด็กคิด ว่ายี่สิบปีข้างหน้าประเทศไทยของเราเนี่ยจะเป็นแบบไหน แต่จริงๆอะก่อนชวนเด็กคิดนะครับ ท่านเนี่ยต้องคิดกันก่อนนะ แล้วไม่ต้องไปคิดเสียงดังนะครับคิดกันในวงที่ท่านนั่งร่างรัฐธรรมนูญที่ท่านนั่งทำเรื่องปรองดองกันอยู่เนี่ย ว่าไอ้แบบที่อย่างที่เป็นเนี่ย มันจะพาไปข้างหน้าได้หรือ เราเดินมาเอาละครับหกล้มหกลุก ระบอบประชาธิปไตยในประเทศไทยมีแผลเป็นเต็มตัวไปหมด แต่มันยังไม่ตายฮะ มันยังมีลมหายใจรวยรินรวยริน รอสัญญาณชีพใหม่ที่จะโตขึ้นมาได้ แต่ถ้าหากว่าซ้ำเติมกันไปแบบนี้เรื่อยๆก็ไม่มีเหลือแล้วครับ ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โต อาการมันเป็นอย่างนั้น เอาน้องๆหนูๆเยาวชน ที่พูดนี่ไม่ได้พูดให้น้องๆหนูๆไปคิดเป็นมิติการเมืองไปเล่นแง่เล่นเชิงกับรัฐบาลเขานะฮะแต่พูดด้วยความบริสุทธิ์ใจ ว่ามันเป็นอย่างนี้จริงๆรางวัลเขาจะให้กี่แสนกี่ล้านก็ไม่ว่ากันนะครับแต่ว่าถ้าหากว่า ท่านทำกันแบบไม่ให้ประเทศไทยเดินไปไหนได้เนี่ย รางวัลเท่าไหร่ก็ไร้ความหมาย เพราะสิ่งที่มันจะเกิดและสิ่งที่มันจะตกลงบนบ่าคนไทยทั้งหมดเนี่ย มันคือ ความเสียหาย มันคือความเสียโอกาส มันคืออนาคตของชาติที่จะต้องดับสูญสลายไปต่อหน้า เอานี้เรื่องหนึ่งนะครับที่จะต้องหยิบยกมาประชาสัมพันธ์ให้ทราบกัน อีกเรื่องหนึ่งนะครับมันก็เป็นเรื่องเล็กเหมือนกันนะฮะแต่ว่าผมดูแล้วมันก็ชวนคุยกันได้ แล้วก็จะทำให้เรารู้สึกว่าเออสังคมไทยเดี๋ยวนี้อยู่ยาก แล้วอยู่ยากขึ้นทุกวันนะครับท่านผู้ชม ก็คืออยู่ดีๆวันนี้หนังสือพิมพ์หลายฉบับเขาลงข่าวหน้าหนึ่งอื้ออึงครึกโครมครับ บอกว่าท่านรองปลัดกระทรวงสาธารณสุขคนหนึ่งเนี่ย ทำหนังสือเวียนนะครับ ถึงสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดทั่วประเทศเลยทีเดียวเชียว ฐานะที่ทำหน้าที่แทนปลัดกระทรวงสาธารณสุข รองปลัดคนนี้ชื่อนายแพทย์วชิระเพ็งจันทร์ เนื้อหาสาระที่ต้องทำหนังสือเวียนกันทั้งประเทศเนี่ยนะครับก็คือว่า มี การไปร้องเรียน ผ่านศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ของรัฐบาล ว่าไปตามโรงพยาบาลของกระทรวงเนี่ยนะฮะ แล้วก็ไปพบว่า โรงพยาบาลเนี่ยเปิดแต่รายการข่าวของช่องสาม คือผมก็ไม่รู้จะพูดอ้อมหรืออ้ำอึ้งทำไมมันคนรู้กันทั้งประเทศแล้วครับจากหนังสือพิมพ์ที่ลงเนี่ยว่าหมายถึงรายการของคุณสรยุทธ์สุทัศนจินดา บอกว่าเขาไม่สบายใจเนื่องจากว่าคุณสรยุทธ์นี่มีคดีอยู่ที่ปปชนะครับเขานำตัวไปส่งฟ้องกันอยู่ เลยอยากจะให้มีการเปลี่ยนช่องบ้างในว่าเพื่อความเป็นกลาง ในข่าวบอกด้วยนะฮะว่าคนร้องเรียนเนี่ยระบุว่ารายการของคุณสรยุทธ์นี่บิดเบือนเนื้อหาไม่เป็นกลาง ผมไม่ต้องขยายความมากละข่าวเขาเขียนแบบนี้ ผมก็รู้สึกว่า นี่อยู่ยากจริงๆเลยนะครับสังคมไทยเนี่ย เพราะว่า ท่านผู้ชมคงนึกภาพออกนะครับเวลาเราไปติดต่อราชการหรือว่าเวลาเราไปโรงพยาบาลเนี่ย นะ มันจะมีใครที่จะไปนั่ง จับตาดูโทรทัศน์อย่างจริงๆจังๆแบบลืมตัวลืมตายหรือไปทุกวัน จนสรุปได้ว่าโรงพยาบาลนี้ดูแต่ช่องนั้นๆก็คงหายาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่องโทรทัศน์ที่เป็นช่องฟรีทีวีไม่ใช่ช่องที่เป็นฝักฝ่ายทางการเมือง ช่องสามช่องห้าช่องเจ็ดช่องเก้าอะไรแบบนี้นะฮะ คือไปเห็นปั๊บเนี่ยเรามีความรู้สึกเป็นเรื่องปกตินะครับท่านครับ เออแต่ว่าถ้าไปที่ไหนแล้วก็เขาเปิดพีซทีวีนี่เราก็จะเห็นว่าพิเศษ แต่ผมยืนยันว่าผมไม่ร้องเรียนละครับเปิดไปเถอะครับผมไม่ไม่ร้องเรียนทั้งสิ้นนะฮะท่านเปิดได้สบายใจ แต่เปิดช่องอื่นคนอื่นไปร้องเรียนผมไม่รู้นะแต่เปิดพีซทีวีเนี่ยเขาแปลว่าสันติภาพครับเปิดได้ อย่างเงี้ยถ้าเป็นทีวีฝ่ายการเมืองเนี่ยครับ ไปเปิดอยู่ในสถานที่ราชการเนี่ยก็เอาละ ไม่ว่าฝ่ายไหนสีใดอะเขาก็คงมีความรู้สึกอะ แต่เป็นฟรีทีวีเนี่ยจะหาคนรู้สึกแบบนี้เนี่ยผมเชื่อว่าไม่ไม่เยอะครับ และผมสนใจว่าคนที่ไปร้องเรียนเนี่ยมีจำนวนเท่าไหร่กี่คนจนถึงมีพลังขนาดที่รองปลัดกระทรวงสาธารณสุขในฐานะปฏิบัติหน้าที่แทนปลัดเนี่ย ต้องทำหนังสือเวียน บางคนก็ถามให้ผมคิดมากครับไปอีกฮะ ว่าเอ๊ะแล้วทำไมปลัดไม่เซ็นเองล่ะทำไมต้องให้รองปลัดสาธารณสุขเซ็นแทนช่วงนี้ปลัดกระทรวงสาธารณสุขไม่ว่างครับ แกมีภาระสำคัญ คืองัดข้อกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขอยู่ดีเหมือนกันนะครับที่กระทรวงนี้ เวลามีสถานการณ์ชุมนุมต่อต้านรัฐบาลเนี่ยปลัดกระทรวงก็ชวนเจ้าหน้าที่ออกมานะฮะ ได้รับรางวัลนกหวีดทองคำจากนายสุเทพเทือกสุบรรณปลัดกระทรวงสาธารณสุขคนนี้ แล้วถ้าท่านผู้ชมจำได้นะครับก่อนยึดอำนาจในรายการถลกหนังเทือกเนี่ย ผมเนี่ยเอ่ยชื่อ ว่านายแพทย์ณรงค์สหเมธาพัฒน์คนนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในตัวเต็งครม.หลังการ ยึดอำนาจหรือหลังการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง แม่ ไม่ถูกครับกระทรวงเนี้ย ดันเป็นอีกคนหนึ่งซะได้ แต่พูดก็พูดนะฮะถ้าท่านไปย้อนดูข่าวเก่านี้นะครับ ทั้งชื่อนายกชื่อรัฐมนตรีหลายคนโดยเฉพาะหัวหน้าทีมเศรษฐกิจเนี่ย เป๊ะนะครับท่านที่เคารพเป๊ะครับ แต่ก็นี่นะฮะ ถ้าเราย้อนกลับไปถามคนที่เคยปฏิเสธเวลานั้น ว่าทำไมตอนที่ผมเอามาเปิดเผยบนเวทีท่านบอกไม่ใช่ไม่มีไม่จริง และพอมันใช่มันมีมันจริงขึ้นมาเนี่ยท่านจะว่ายังไง เขาก็ไม่พูดถึงซะอีก ประเทศไทยอย่างนี้แหละครับคนไทยลืมง่าย แต่ผมจำแม่นนะฮะ แล้วผมก็เชื่อว่าประวัติศาสตร์เนี่ยจะบันทึกเรื่องพวกนี้เอาไว้ เอากลับไปที่กระทรวงสาธารณสุขครับ คือเอาละเรื่องรัฐมนตรีกับเรื่องปลัดเขางัดข้อกันเนี่ย เรื่องไม่เล็กแล้วนะครับ หนังสือพิมพ์ลงข่าวเมื่อเช้า ว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ซึ่งจริงๆงานท่านก็ยุ่งฮะท่านเป็น big brother เลยครับ ท่านงานล้นมือฮะ ไหนจะเรื่องความมั่นคงไหนจะเรื่องดูแลสถานการณ์ทางการเมืองไหนจะเรื่องงานในกระทรวงกลาโหมไหนจะเรื่องยางไหนจะเรื่องปาล์มไหนจะเรื่องโน่นนั่นนี่ ไหนจะต้องมาตอบคำถามแทนน้องตันอีก งานท่านเยอะฮะ แต่ท่านก็ต้องมานั่งเป็นท้าวมาลีวราชว่าความ เพื่อยาศึกในกระทรวงสาธารณสุขให้ได้ คนดีทั้งคู่นะครับนั่นน่ะ เพราะนายแพทย์ณรงค์แกก็บอกว่าแกโอ้โห ออกมาต่อต้านรัฐบาลชุดที่แล้วนี่ความเป็นคนดีฮะ ส่วนนายแพทย์รัชตะนี่หลังจากที่ ออกมาจากปี๊บได้ ขอโทษนะฮะไม่ใช่ตัวนายแพทย์รัชตะเข้าไปอยู่ในปี๊บฮะ แต่ว่าเป็นอาจารย์สุกรีเจริญสุขเนี่ยแกคลุมปี๊บหัวตัวเอง แต่บางคนเนี่ยบอกผมว่าเฮ้ยณัฐวุฒิดูให้ดีนะ ที่อยู่ในปี๊บนี่ไม่ใช่ดร.สุกรีนะเว้ย คือนายแพทย์รัชตะ ที่อยู่ในนั้นน่ะ ก็เลยเปิดปี๊บออกมาครับนายแพทย์รัชตะออกจากมหาวิทยาลัยมหิดลมานั่งเก้าอี้กระทรวงสาธารณสุขคนเดียว เรื่องนี้จะเป็นยังไงต่อไปวันหลังมีเวลาว่างเนี่ยนะครับผมจะเอามาเล่าให้ท่านฟังน่าสนใจทีเดียวละครับ สงครามคนดี และพอคนดีกับคนดีรบกันเนี่ยนะต่างฝ่ายต่างชี้ว่าอีกข้างหนึ่งชั่วนะครับท่านที่เคารพ เราก็เลยไม่รู้ว่าตกลงนี่ใครมันดีกันยังไงแบบไหนแล้วใครชั่วกันอย่างไรแน่ แต่ว่าที่แน่ๆเรื่องการเปิดโทรทัศน์ช่องสาม ที่โรงพยาบาลที่สำนักงานของกระทรวงสาธารณสุขนี่ ทำท่าจะไปกันใหญ่นะครับ คือ ผมเนี่ย ไม่มีความจำเป็นอะไรจะต้องไปเข้าข้างช่องสามนะครับไม่เคยได้ประโยชน์อะไรกันด้วย แล้วก็ไม่มีความจำเป็นอะไรจะต้องไปเชียร์คุณสรยุทธ์ เพราะว่าเขาก็เป็นโฆษกเป็นรายการข่าวอะไรของเขาอยู่แล้ว มีชื่อเสียงอะไรของเขาอยู่แล้ว แต่ผมเห็นว่าสังคมนี้มันอยู่ยากจริงๆแหละครับท่านที่เคารพก็เลยเอามาสนทนา คือถ้าหากว่า เรามีวิธีการกันแบบนี้เนี่ยนะฮะ ต่อไปเนี่ย อะไรที่มันมาเป็นเรื่องร้องเรียนมาทางศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ของรัฐบาลหมายเลขหนึ่ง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 เนี่ย มันสะดุ้งสะเทือนกันหมดนะครับ แล้วก็จะทำให้ วุฒิภาวะ หรือการใช้เหตุใช้ผลการใช้สติพินิจพิเคราะห์ของสังคมไทยเนี่ย มันมีปัญหานะฮะ ซึ่งจริงๆในบางเรื่องบางประเด็นมันสะท้อนอยู่แล้วนะครับว่าเรามีปัญหา แต่ว่าพอมาเกิดขึ้นในวงราชการและไปทำหนังสือกันคลึกโครมแบบนี้เนี่ย มันชัดเลยฮะ